สวัสดีครับ นี่เป็นเสียงอ่านพระอภิธัมมัตถสังคหะ สำหรับผู้ที่ใคร่ใฝ่เรียนรู้ พระอภิธัมมัตถสังคหะ ผู้ที่รักการฟังที่ไม่มีเวลาให้กับการอ่าน ทางรู้เห็นเป็นสุข Channel มีความประสงค์ที่จะเผยแผ่พระอภิธัมมัตถสังคหะ เป็นธรรมที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ เป็นสัจจะแห่งธรรม เป็นธรรมอันลึกซึ้ง ที่เรียกว่าปรมัตถธรรม เป็นการอรรถกถาโดยย่อ เป็นการอธิบายพระพุทธพจน์ เป็นสภาวธรรมที่มีอยู่จริง โดยพระอนุรุทธาจารย์เป็นผู้ประพันธ์เรียบเรียงโดยย่อไว้ได้อย่างลึกซึ้ง จำแนกอกุศลจิตโดยประเภทต่างๆ มีชาติเพศเป็นต้น ในบรรดาจิตทั้งหมดนั้น ยังจำแนกเป็นประเภทต่างๆ มีชาติเพศเป็นต้นอีกเก้าประเภท คือ หนึ่ง ชาติเพศ สอง ภูมิเพศ สาม เวทนาเพศ สี่ เหตุเพศ ห้า สังขารเพศ หก สัมปยุตเพศ เจ็ด โสภณเพศ แปด โลกเพศ เก้า ฌานเพศ แต่ละประเภทมีความหมายอย่างใดจะได้กล่าวต่อไปนี้ พร้อมกับแสดงประเภทต่างๆ แห่งอกุศลจิตนั้นเลยทีเดียว หนึ่ง ชาติเพศ จำแนกจิตโดยประเภทแห่งชาติ คือจิตทั้งหมดเมื่อกล่าวโดยชาติแล้ว ก็มีสี่ชาติ ได้แก่ ก อกุศลชาติ ข กุศลชาติ ค วิบากชาติ และง กิริยาชาติ ก อกุศลชาติ หรือชาติอกุศล หมายถึงอกุศลจิต ซึ่งเป็นจิตที่มีโทษให้ผลเป็นทุกข์ ขกุศลชาติ หรือชาติกุศล หมายถึงกุศลจิต ที่เป็นจิตที่ปราศจากโทษ ให้ผลเป็นสุข ค วิบากชาติ หรือชาติวิบาก หมายถึงวิบากจิต ซึ่งเป็นจิตที่มีผลของอกุศล เรียกว่า อกุศลวิบากจิต จิตที่เป็นผลของกุศล เรียกว่า กุศลวิบากจิต ง กิริยาชาติ หรือชาติกิริยา หมายถึงกิริยาจิต ซึ่งเป็นจิตที่ไม่ใช่ผลของอกุศล ไม่ใช่ผลของกุศล ไม่ใช่จิตที่เป็นอกุศล ไม่ใช่จิตที่เป็นกุศล และเป็นจิตที่ไม่ก่อให้เกิดอกุศลวิบาก หรือกุศลวิบาก แต่อย่างใดเลย เป็นจิตที่สักแต่ว่ากระทำเท่านั้นเอง อันหนึ่ง วิบากชาติกับกิริยาชาติ รวมเรียกว่า ชาติอัพยาตกะ ซึ่งมีความหมายแต่เพียงว่า อัพยากตะชาติ ซึ่งเป็นชาติที่ไม่ใช่บุญและไม่ใช่บาปเท่านั้น สำหรับอกุศลจิต สิบสอง ดวง เป็นชาติอกุศลทั้งหมด สิบสอง ดวง สอง ภูมิเพศ จำแนกจิตโดยประเภทแห่งภูมิ คำว่าภูมิในที่นี้หมายถึงชั้นของจิต พื้นเพของจิต ซึ่งจำแนกเป็นสี่ภูมิ หรือสี่ชั้นด้วยกัน คือ ก กามาวจรภูมิ ข รูปาวจรภูมิ ค อรูปาวจรภูมิ และง โลกุตตรภูมิ ก กามาวจรภูมิ หมายถึงจิตชั้นกามาวจระ จิตชั้นกาม พื้นเพของจิตติดอยู่ในกามคุณ ในบรรดาจิตทั้งหมดนั้น ถือว่าจิตนี้มีพื้นเพต่ำกว่าเพื่อน ถึงจัดว่าเป็นหีนะ คือเป็นจิตชั้นต่ำ ข รูปาวจรภูมิ หมายถึงจิตชั้นรูปาวจระ จิตชั้นรูปฌาน พื้นเพของจิตสูง ถึงชั้นรูปภพ ดำรงอยู่ในพรหมวิหารธรรม จัดเป็นชั้นอุกัตถะ ชั้นอุกฤษ ชั้นสูง ค อรูปาวจรภูมิ หมายถึงจิตชั้นอรูปาวจระ จิตชั้นอรูปภพ พื้นเพของจิตละเอียดอ่อน ถึงชั้นอรูปภพ จัดเป็นชั้นอุกัตถตระ ชั้นอุกิจยิ่ง ชั้นสูงยิ่ง บรรดาโลกียจิต คือจิตที่ยังต้องวนเวียนอยู่ในวัฏฏะแล้ว จิตชั้นนี้เป็นชั้นสูงยิ่ง ประเสริฐยิ่งกว่าในฝ่ายใดโลกียะ ง โลกุตตรภูมิ หมายถึงจิตชั้นโลกุตตระ จิตชั้นที่ให้พ้นจากโลกให้พ้นจากทุกข์ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ในบรรดาจิตทั้งหมด ไม่มีจิตชั้นไหนจะประเสริฐสุดเท่าจิตชั้นนี้เลย จัดเป็นชั้นอุกัตถตมะ อันเป็นชั้นประเสริฐสุดยอด ซึ่งไม่มีจิตใดจะประเสริฐเท่าเทียมถึงเลย สำหรับอกุศลจิตสิบสองดวง เป็นกามาวจรภูมิ คือเป็นจิตในชั้นกามทั้งสิบสองดวง สาม เวทนาเพศ โดยประเภทแห่งเวทนา คือการเสวยอารมณ์ ในที่นี้จำแนกจิตโดยเวทนาห้า อันได้แก่ สุขเวทนา เป็นความสุขทางกายหนึ่ง ทุกขเวทนา เป็นความทุกข์ทางกายหนึ่ง โสมนัสเวทนา เป็นความสุขทางใจหนึ่ง โทมนัสเวทนา เป็นความทุกข์ทางใจหนึ่ง และอุเบกขาเวทนา ไม่ทุกข์ไม่สุข เป็นความเฉยเฉยหนึ่ง สำหรับอกุศลจิตสิบสองดวง เกิดพร้อมกับเวทนาถึงสามอย่างคือ โสมนัสเวทนา โทมนัสเวทนา และอุเบกขาเวทนา มีรายละเอียดดังนี้ โสมนัสเวทนา เกิดแก่โลภมูลจิตที่เป็นโสมนัสสี่ดวง โทมนัสเวทนาเกิดแก่โทสะมูลจิตสองดวง อุเบกขาเวทนาเกิดแก่โลภมูลจิตที่เป็นอุเบกขาสี่ดวง และโมหะมูลจิตอีกทั้งสองดวง อันหนึ่ง มีข้อที่ควรสังเกตว่า จิตทุกๆดวง เว้นแต่โลกุตตรจิตแปดดวงเท่านั้น ชื่อของจิตแต่ละดวงได้ระบุบอกเวทนาไว้ด้วยแล้ว ทำให้สะดวกแก่การค้นหาและจดจำ สี่ เหตุเพศ โดยประเภทแห่งเหตุ จำแนกได้เป็นสอง คือ อเหตุกะ และสเหตุกะ อเหตุกะ หมายว่า ไม่มีสัมปยุตตเหตุ คือไม่มีเหตุประกอบ และเหตุในที่นี้ก็หมายเฉพาะเหตุหก อันได้แก่ โลภเหตุ โทสะเหตุ โมหะเหตุ อโลภเหตุ อโทสะเหตุ และอโมหะเหตุ ดังนั้น อเหตุกะจึงมีความหมายว่า เป็นจิตที่ไม่มีเหตุหกนี้ประกอบเลยแม้แต่เหตุเดียว สเหตุกะมีความหมายว่า เป็นจิตที่มีสัมปยุตตเหตุ เป็นจิตที่มีเหตุหกนั้นประกอบด้วย แม้ว่าจะมีเหตุหก เพียงเหตุเดียวประกอบก็ได้ชื่อว่าสเหตุกะ สำหรับอกุศลจิตสิบสองดวง เป็นสเหตุกะจิตทั้งสิบสองดวง มีรายละเอียดดังนี้ โลภมูลจิตแปดดวง มีสัมปยุตตเหตุสองเหตุ คือ โลภเหตุกับโมหะเหตุ โทสะมูลจิตสองดวง มีสัมปยุตตเหตุสองเหตุ คือ โทสะเหตุกับโมหะเหตุ โมหะมูลจิตสองดวง มีสัมปยุตตเหตุเพียงเหตุเดียว คือโมหะเหตุเท่านั้น อันหนึ่ง มีข้อที่ควรทราบว่า สเหตุจิตนั้น จิตแต่ละดวงมีสัมปยุตตเหตุอย่างน้อยเพียงเหตุเดียว แต่อย่างมากไม่เกินสามเหตุ ห้า สังขารเพศ โดยประเภทแห่งสังขาร จำแนกได้เป็นสองคือ อสังขาริก และสสังขาริก อสังขาริกเป็นจิตที่เกิดขึ้นเอง โดยไม่มีสิ่งชักชวน สสังขาริก เป็นจิตที่เกิดขึ้นเพราะมีสิ่งชักชวน สำหรับอกุศลจิตสิบสองดวง เป็นอสังขาริกเจ็ดดวง ได้แก่ โลภมูลจิตที่เป็นอสังขาริกแปดดวง โทสะมูลจิตที่เป็นอสังขาริกหนึ่งดวง และโมหะมูลจิตอีกสองดวง ซึ่งจัดเป็นอสังขาริกด้วย เป็นสสังขาริก ห้าดวง โลภมูลจิตที่เป็นสสังขาริกสี่ดวง และโทสะมูลจิตที่เป็นสสังขาริกหนึ่งดวง หก สัมปยุตตเพศ ในประเภทแห่งสัมปยุตจำแนกได้เป็นสอง คือ สัมปยุตและวิปยุต สัมปยุตตเพศไม่ใช่สัมปยุตตเหตุ ในจิตทั้งหมดนั้นมีสัมปยุตห้าประการคือ ก ทิฏฐิสัมปยุตประกอบด้วยความเห็นผิด ข ปฏิฆะสัมปยุตประกอบด้วยความโกรธ ค วิจิกิจฉาสัมปยุตประกอบด้วยความลังเลสงสัย ง อุทธัจจสัมปยุตประกอบด้วยความฟุ้งซ่าน จ ญาณสัมปยุตประกอบด้วยปัญญา ส่วนวิปยุตนั้นถ้าไม่ประกอบด้วยสัมปยุตก็เรียกว่าวิปยุตสำหรับอกุศลจิตสิบสองดวงเป็นทิฏฐิสัมปยุตสี่ดวงได้แก่โลภมูลจิตที่เป็นทิฏฐิคตสัมปยุตสี่ดวงเป็นทิฏฐิวิปยุตสี่ดวงได้แก่โลภมูลจิตที่เป็นทิฏฐิคตสัมปยุตสี่ดวง เป็นปฏิฆสัมปยุตสองดวงได้แก่โทสะมูลจิตสองดวงเป็นวิจิกิจฉาสัมปยุตหนึ่งดวงได้แก่โมหะมูลจิตดวงที่หนึ่งเป็นอุทธัจจสัมปยุตหนึ่งดวงได้แก่โมหะมูลจิตดวงที่สอง เจ็ด โสภณเพศ โดยประเภทแห่งโสภณะจำแนกได้เป็นสองคือโสภณะและอโสภณะโสภณะเป็นจิตที่ดีงามมีโสภณะเจตสิกประกอบอโสภณะไม่ได้หมายว่าเป็นจิตที่ไม่ดีงามแต่หมายเพียงว่าเป็นจิตที่ไม่มีโสภณเจตสิกประกอบด้วยเท่านั้นเองสำหรับอกุศลจิตสิบสองดวงเป็นอโสภณะเพราะไม่มีโสภณเจตสิกประกอบด้วยเลยทั้งสิบสองดวง แปด โลกเพศโดยประเภทแห่งโลก จำแนกได้เป็นสองคือโลกิยะและโลกุตละโลกิยะหมายถึงจิตที่ยังคล้องอยู่ในกามโลกรูปโลกอรูปโลกที่ยังต้องวนเวียนอยู่ในกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิคือไม่พ้นไปจากโลกทั้งสามหรือภูมิทั้งสามได้ โลกุตละหมายถึงจิตที่พ้นจากความคล้องความติดอยู่ในโลกทั้งสามนั้น ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในโลกทั้งสามในภูมิทั้งสามนั้นอีกต่อไปแล้วสำหรับอกุศลจิตสิบสองดวงเป็นโลกียจิตทั้งสิบสองดวงเพราะยังไม่พ้นไปจากโลกทั้งสามหรือภูมิทั้งสามเลย เก้า ฌานเพศโดยประเภทแห่งฌานจำแนกได้เป็นสองคือฌานและอฌานฌานหมายถึงจิตที่มีฌานจิตที่ได้ฌานจิตที่ถึงฌานอฌานหมายถึงจิตที่ไม่ได้ฌานสำหรับอกุศลจิตสิบสองดวงเป็นจิตที่ไม่ใช่ฌานจิตทั้งสิบสองดวง อเหตุกะจิต อเหตุกะจิตเป็นจิตที่ไม่มีเหตุ หมายความว่าจิตจำพวกนี้ไม่มีเหตุบาป คือ อกุศลเหตุ อันได้แก่โลภเหตุ โทสะเหตุ โมหะเหตุ และไม่มีเหตุบุญ คือกุศลเหตุ อันได้แก่อโลภเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ รวมหกเหตุนี้มาสัมปยุต คือมาประกอบด้วยแม้แต่เหตุเดียว หรือจะกล่าวอีกในหนึ่งว่า อเหตุกะจิตเป็นจิตที่ไม่สัมปยุต เป็นจิตที่ไม่มีเหตุหกประกอบเลย อเหตุกะจิต ซึ่งมีจำนวน สิบแปด ดวง แบ่งออกได้เป็นสามจำพวก ดังมีคาถาสังหะ เป็นคาถาที่แสดงว่า สี่ สัตตากุศลปากานิ ปุญญปากานิ อัฏฐทากาลิยจิตตานิ ตีนีติ อัฏฐาละสะ อเหตุกา แปลความว่า อเหตุกะจิตมี สิบแปด ดวงได้แก่ อกุศลวิบากจิต เจ็ด ดวง อเหตุกะกุศลวิบากจิต แปด ดวง อเหตุกะกิริยาจิต สาม ดวง อกุศลวิบากจิตเป็นจิตที่เป็นผลของอกุศลกรรม เป็นผลของฝ่ายชั่ว ฝ่ายบาปอกุศลที่ได้สั่งสมที่ได้กระทำมาแล้วในอดีต จึงต้องมาได้รับผลเป็นอกุศลวิบากจิต อันเป็นผลที่ไม่ดีเจ็ดดวงนี้ อเหตุกะกุศลวิบากจิต เป็นจิตที่เป็นผลของกุศลกรรม เป็นผลของฝ่ายดี ฝ่ายบุญกุศลที่ได้สั่งสมที่ได้กระทำมาแล้วในอดีต จึงมาได้รับผลเป็นอเหตุกะกุศลวิบากจิต อันเป็นผลที่ดีแปดดวง จิตที่เป็นผลของอกุศลกรรม เรียกว่าอกุศลวิบากจิตเท่านั้น แต่จิตที่เป็นผลของกุศลกรรม เรียกอเหตุกะกุศลวิบากจิต ที่แตกต่างกันเพราะอกุศลวิบากจิตมีแต่ในประเภทอเหตุกะจิต ซึ่งเป็นจิตที่ไม่มีสัมปยุตแห่งเดียวเท่านั้น อกุศลวิบากจิตที่มีสัมปยุตนั้นไม่มีเลย ซึ่งผิดกับกุศลวิบากเหตุ เพราะกุศลวิบากจิตที่เป็นอเหตุกะ คือเป็นจิตไม่มีสัมปยุตตเหตุ เช่นที่กำลังกล่าวถึงในขณะนี้ก็มี และกุศลวิบากจิตที่มีสัมปยุตตเหตุ ซึ่งเรียกว่าสเหตุกะจิต ดังจะกล่าวต่อไปข้างหน้านี้ก็มีอีก ดังนั้นจึงต้องเติมอเหตุกะไว้ด้วย เพื่อจะได้ทราบโดยแจ้งชัดว่าเป็นกุศลวิบากที่ประกอบด้วยเหตุ หรือหาไม่ อเหตุกะกิริยาจิตเป็นจิตที่ไม่ใช่ผลของบาปอกุศลหรือบุญกุศลแต่อย่างใด ทั้งไม่ใช่เป็นจิตที่เป็นตัวกุศลหรืออกุศลด้วย เป็นจิตที่สักแต่ว่ากระทำตามหน้าที่การงานของตนเท่านั้นเอง จึงไม่สามารถจะก่อให้เกิดผลบุญหรือบาปต่อไปด้วย อเหตุกะกิริยาจิตก็มีทั้งไม่ประกอบด้วยเหตุ ดังที่กล่าวถึงในขณะนี้ และมีทั้งที่ประกอบด้วยเหตุ คือสเหตุกะ ซึ่งจะกล่าวต่อไปข้างหน้าอีกด้วย ดังนั้นต้องเรียกให้ชัดเจน เพื่อจะได้ไม่ปะปนกันทำนองเดียวกันกับกุศลวิบากจิต อกุศลวิบากจิต ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม หากท่านใดมีคำติชม แสดงความคิดเห็น ก็ฝากไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ แล้วเราไปติดตามคลิปต่อไปกันนะครับ ขอบคุณครับ